สวัสดีครับพบกับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการเล่นพิณนะครับลายแมงภู่ตอมดอกนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นโน้ตให้ดูด้านล่างนะครับก็ตั้งสายในคีย์ A minor นะครับผมมีลามี นะครับมีลามีแบบนี้ ครับเรามาดูวรรคแรกนะครับวรรคแรกก็จะเห็นว่าเป็นเลข1 2 3นะครับก็คือเราจะได้ยินเสียงซาวจังหวะนะครับแท็กแท็กแล้วก็1 2 3นะครับและทีนี้ ก็จะเห็นตัวโดนะครับตัวโดเป็นตัวเอียงนะครับ ซึ่งตัวเอียงนะครับหมายถึงให้เราดีดกรอนะครับดีดกรอเป็นแบบนี้1 2 3ก็ โดแล้วทีนี้ต่อไปนะครับก็จะหยุด1จังหวะแล้วก็ตัวเล เลก็กอเหมือนกันแล้วทีนี้ต่อไปตัวมี อันนี้นะครับก็จะจบแล้วนะครับในวรรคที่1กับวรรคที่2นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับวรรคที่3วรรคที่3ก็จะเป็น นะครับตัวนี้นะครับเมื่อกี้จบไปก็เป็นวรรคที่3ต่อด้วยวรรคที่4นะครับผมเราก็จะเห็นว่า มีตัวลานะครับที่มีขีดอยู่ด้านล่างถ้ามีขีดอยู่ด้านล่างนะครับให้เราดีดขึ้นนะครับก็เหมือนเป็นการ ยกโน้ตตัวนั้นให้สูงขึ้นนะครับผมก็คือจะแบบนี้นะครับอย่างวรรคที่3นะครับต่อด้วย วรรคที่4ช่องที่1นะครับจะเป็น เห็นไหมครับลา ลาลาลาแล้วก็ตามด้วยถ้าตัวไหนที่ไม่มีขีดนะครับก็ให้ดีดลงอย่างลามีนะครับลามีอย่างนี้ครับลา ลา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 มีเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมเล่นวรรคที่3ช่องที่4ต่อด้วยวรรคที่4ช่องที่1กับช่องที่2นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ลา ลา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 มีเนี่ยครับทีนี้ต่อไปนะครับ วรรคที่4นะครับ สองช่องสุดท้ายนะครับมีซอนมีเรมีซอนมีนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าตัวซอน ขีดเส้นใต้ก็ตัวซอนดีดขึ้นนะครับเราดูไปทีละช่องนะครับมีซอนมีแบบนี้นะครับมีซอนมีก็ลงขึ้นลง ทีนี้ตัวเลเราจะเห็นมีขีดนะครับมีขีดอยู่ก็คือตัวเลตัวนี้นะครับจะไม่ดีดนะครับจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู เห็นไหมครับมีซอนมีเลมีซอนมีแบบนี้เราถ้าคนไหนยังไม่ได้ก็ช้าๆก่อนนะครับมีซอนมีเลมีซอนมีแบบนี้นะครับ มีซอนมีเลมีซอนมีนะครับเดี๋ยวผมเล่นวรรคที่3กับวรรคที่4ต่อกันให้ดูนะครับช้าๆ3ไป นะครับต่อไปวรรคที่5นะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลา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 เรโดเรมีเรโดเรนะครับ นะครับผมทีนี้นะครับมันจะมีเทคนิคนิดหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวอธิบายไปที่ตัวนะครับตัวลาลาลาเลอันนี้ก็ธรรมดาครับ อันนี้ก็ลาลาลาลงขึ้นลงลงแล้วก็กอนะครับ แบบนี้นะครับทีนี้ตัวต่อไปวรรคที่5 2ช่องสุดท้ายนั้นนะครับจะเป็น ตัวนี้ครับตัวนี้หลายคนอาจจะยังเล่นยังไม่ได้ สังเกตดูดีๆนะครับโดเรมีเรโดเรข้อมือสำคัญนะครับข้อมือจะลงไปแบบนี้โดเรคือตัวเลนะครับเราจะดีดผ่านลงไป แบบนี้โดเลก็คือดีดผ่านสายหนึ่งลงไปเพราะว่า ในช่องต่อไปตัวมีมันดีดขึ้นนะครับจะดีดง่าย แบบนี้ครับโดเล โดขึ้นโดเลมีเลโดเลแบบนี้นะครับโด เลลงผ่านไป ผ่านสายหนึ่งไปมีขึ้น เลลง โดขึ้น แล้วก็เลลงนะครับ แบบนี้นะครับโดเลมีเลโดเลนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูใหม่นะครับวรรคที่5นะครับ แบบนี้นะครับต่อไปนะครับวรรคที่6ลาโดลามีมีซอนมีเลมีซอนมี นะครับก็มีตัวโน้ตที่ไม่ดีดด้วยนะครับผมก็คือตัวเลนะครับผมตัวเลแบบนี้มีซอนมีเลมีซอนมีนะครับ ก็มีดีดขึ้นขึ้นลงด้วยครับดูเครื่องหมายดีๆนะครับผมถ้ามีขีดอยู่ด้านล่างให้ดีดขึ้นนะครับถ้าไม่มีขีดก็ให้ดีดลงนะครับผมต่อไปนะครับวรรคที่7ลาโดลาเรโดเรมีเรโดเร นะครับอย่าลืมนะครับดีดผ่านตรงนี้โดโดเรมีเรโดเรแบบนี้นะครับ ดีดผ่านไปโดเรนะครับดีดผ่านสายไปเพราะว่าเวลาที่ดีดสายหนึ่งมันจะดีดขึ้นพอดีนะครับมันจะได้ไม่ติดนะครับต่อไปนะครับวรรคที่8ตัวนี้ลาซอนมีซอนเรมีโดลาโดเรซอนเรมีซอนมีนะครับตัวนี้ก็ช้าๆก่อนนะครับขึ้นลงตามเครื่องหมายเลยนะครับจะเป็น มีตัวเลนะครับที่ไม่ดีด ซอนเลมีซอนมีแบบนี้นะครับผมดูใหม่ช้าๆลาซอนมีซอนเลมีโดลาโดเลซอนเลมีซอนมีนะครับผมต่อไปวรรคที่9นะครับก็เหมือนกัน นะครับต่อไปวรรคที่10ครับวรรคที่10จะเป็น แบบนี้นะครับ ลาโดมีซอนลาซอนลาตัวนี้นะครับเราต้องวางนิ้วดีๆนะครับอาจจะวางเหมือนผมก็ได้นะครับเพื่อให้เล่นง่ายจะเป็น เราดูไปทีละช่องนะครับช่องแรกนะครับวรรคที่10ช่องแรกจะเป็น ลาโดมีนี่ก็ลงขึ้นลงครับลาโดมีทีนี้ต่อไป ซอนลาซอนลาตัวนี้แหละครับ จะจบแบบนี้ก็คือซอนตัวแรกดีดขึ้น ลาลง ทีนี้ซอนพอลาตัวนี้เลื่อนลงมา แบบนี้ นะครับพอเล่นต่อกัน แบบนี้นะครับ ดูช้าๆลาโดมีซอนลาซอนลานะครับทีนี้ต่อไปโดลาโดเลโดลาซอนลานะครับ โดก็ขึ้น ลาลง โดเลโดขึ้น เลลง แล้วก็โดขึ้น ลาลง ซอนเลื่อนขึ้นไป แล้วก็ลาลงนะครับดูใหม่ นะครับเดี๋ยวผมเล่นวรรคที่10ให้ดูช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับวรรคที่11ก็เหมือนกันนะครับเป็นแบบนี้ นะครับต่อไปวรรคที่12นะครับก็จะมีมีซอนโดเลมีเรมี ซอนลาซอนมีเรมี นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีตัวไม่ดีดเหมือนกันก็คือตัวเลนะครับตัวเลแบบนี้ มีซอนโดนี้เราดีดลงขึ้นลงเหมือนเดิมครับมีซอนโดทีนี้เลมีเลมีนะครับก็คือจะตบก็คือไม่ดีดตัวเลนะครับที่ตรงเลมี เลมีเลมีนะครับ แบบนี้เลมีเลมีนะครับผม เล่นต่อกันจะเป็น ก็กอด้วยนะครับ กอด้วยนะครับผมทีนี้ก็ตามด้วย นะครับผม เดี๋ยวผมเล่นวรรคที่12ต่อกันให้ดูช้าๆนะครับ นะครับต่อไปวรรคที่13เหมือนกันนะครับมีซันโดเลมีเรมีซันลาซันมีเรมี นะครับต่อไปวรรคที่14ครับ ตัวนี้นะครับลาโดเรมีเรโดเร เอาแค่นี้ก่อนนะครับก็จะเป็น ลาโดเร เคลียร์ไปทีละช่องนะครับดูไปทีละช่องลาโดเรก็ ลงขึ้นลงทีนี้ ลาโดเรทีนี้นะครับตัวเลเราจะดีดผ่านนะครับดีดผ่านสายหนึ่งไปแบบนี้ดูดีๆนะครับ แบบนี้ลาโดเลเพราะว่าช่องต่อไปเราจะเล่นมีเรโดเรนะครับจะง่ายนะครับดูใหม่ วรรคที่14 2ช่องแรกนะครับ ลาโดเรมีเรโดเรแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ วรรคที่14 2ช่องหลังนะครับจะเป็น โดเรมีเรโดเร ตัวเรอย่าลืมดีดผ่านไปนะครับ มันถึงจะไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นวรรคที่14ต่อกันให้ดูนะครับช้าๆ ครับผมต่อไปนะครับวรรคที่15โดทีโดเรโดเร โดเรมีเรโดเรนะครับ นะครับ15นะครับ2ช่องแรกก็จะเป็น โดทีโดทีนี่ดีดขึ้นลงนะครับขึ้นลงอาจจะใช้นิ้วไปแบบนี้ถอยขึ้นไป แล้วก็ถอยกลับมาโดทีโดเรโดเรนะครับ โดทีขึ้นลงแล้วก็ขึ้นลงขึ้นกอนะครับ แล้วก็ตามด้วยโดเรมีเรโดเรท่อนเดิมเรานะครับ อย่าลืมดีดผ่านนะครับโดเร โดเรมีเรโดเรนะครับผมต่อไปวรรคที่16นะครับอันนี้ก็ท่อนเดิมนะครับลาซอนมีซอนเรมีโดลาโดเรซอนเรมีซอนมี ต่อไปนะครับวรรคที่17เหมือนกันนะครับ นะครับต่อไปนะครับวรรคที่18ตัวนี้นะครับก็เป็นลาเลโดลาโดโดเลซอนเลมีซอนมี นะครับเรามาแกะไปทีละช่องก่อนนะครับสองช่องแรกนะครับลาเรโดลาโดนะครับก็ลงลงลงขึ้นลงนะครับ นะครับแบบนี้ลาเลโดลาโดแล้วก็ตามด้วย โดเลซอนเลมีซอนมีอันนี้มีไม่ดีดด้วยนะครับตรงนี้โดเลซอนอันนี้ดีดลงขึ้นลงปกติครับโดเลซอนแบบนี้โดเลซอนแบบนี้นะครับทีนี้ ตัวเลนี่จะตบโดเลซอนเล แบบนี้โดเรซอนเรมีซอนมีแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเล่นวรรคที่18ต่อกันให้ดูช้าๆนะครับ นะครับผมต่อไปวรรคที่19ก็เหมือนกันกับวรรคที่18นะครับ นะครับเหมือนกันนะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับเราจะเห็นเครื่องหมาย เป็นวงเล็บปีกานะครับวงเล็บปีกาหลังตัวมีนะครับแล้วเราจะเจอเครื่องหมายนี้อีกข้างหนึ่งนะครับอยู่ในวรรคที่4ช่องแรกนะครับก็คือเป็นเครื่องหมายตึ๊ดๆแบบนี้นะครับผมก็หมายความว่านะครับเวลาที่เราเล่นถึงตรงนี้นะครับโดเรซอนเรมีซอนมีถ้าเราจะย้อนนะครับอย่างตัวอย่างที่ผมเล่นไปนะครับผมก็จะย้อนไปเล่น1รอบนะครับ ก็คือ พอผมเล่นโดเรซอนเรมีซอนมีนะครับ ก็จะไปลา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 มีมีซอนมีเรมีซอนมีลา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 เลโดเรมีเลโดเลนะครับก็จะไปแบบนี้นะครับก็คือไปซ้ำตรงนั้นนะครับแล้วก็กลับไปซ้ำตรงนั้น1รอบถ้าตาม sound ดนตรีที่ผมให้ไปนะครับผมหรือว่าอาจจะเล่นตาม sound อาจารย์สายแนนก็ได้นะครับซึ่งผมก็เอา sound มาจากอาจารย์สายแนนนะครับก็ขอบคุณอาจารย์สายแนนด้วยนะครับผมก็ ถ้าเป็นซาวอาจารย์สายแนนก็จะหลายรอบนะครับประมาณ <laughs> ยาวนะครับแล้วก็ ถ้าอยากเล่นยาวก็ใช้ซาวอาจารย์สายแนนนะครับผมก็เล่นยาวๆนะครับให้เราคล่องๆนะครับส่วนผมเล่นเป็นตัวอย่างก็เล่นแค่รอบเดียวพอนะครับผมโอเคนะครับพอเราเล่นถึงตรงนั้นมาปึ๊บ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  จนมาถึงวรรคที่19เหมือนเดิมแล้วทีนี้เราจะลงจบนะครับท่อนที่ลงจบผมก็ทำไว้คนละสีอยู่นะครับก็จะเป็นลามีมีเลซอนซอนเลมีลาโดตรงนี้นะครับก็จะเป็น ในวรรคที่20นะครับก็จะเป็นท่อนจบแล้วลามีมีเลซอนเอาแค่นี้ก่อนนะครับก็จะเป็นลงลงลง นะครับ ลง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 นะครับก็คือตัวเลไม่ดีดนะครับลามีมีเลซอนนะครับตบเฉยๆมีเลซอนนะครับ แล้วก็2ช่องหลังครับ ซอนเลมีลาโดนะครับ นะครับผมเดี๋ยวผมเล่นต่อกันให้ดูช้าๆนะครับวรรคที่20นะครับผมต่อไป21วรรคสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นลามีซอนเลมีเลโดเลมีซอน แบบนี้นะครับก็เป็นลามีซอนเลเอาแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ก็ดีดลงอย่างเดียวนะครับลามีซอนเรนะครับทีนี้ก็ตามด้วย ทีนี้ตัวเลนะครับตัวเลมันต้องดีดผ่านนะครับถึงจะเล่นตัวมีดีดขึ้นได้นะครับจะเป็นลามีซอนเลแบบนี้นะครับผ่านมาแบบนี้แล้วก็ตามด้วยมีเลโดเลมีซอนนะครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็จบด้วยกอตัวลานะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูช้าๆนะครับผมลามีซอนเลมีเลโดเลมีซอน ลา นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผม สำหรับคนไหนนะครับที่ อยากได้ หนังสือรวมโน้ตพิณนะครับที่มีลายแมงภู่ตอมดอกที่ผมพิมพ์ขึ้นให้ดูเป็นตัวอย่างตัวนี้นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับมีชื่อว่าหนังสือรวมโน้ตพิณ7ลายชุดที่6นะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้น รูปหนังสือให้ดูนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ